คั่วหนูใส่ดีพกครับบ่มีผักดังขมครับพี่น้อง เกือบเริ่มอีกแล้ว จวดซะก่อนครับ บักสองเศร้าเอ็มเปิดฝา <laughs> มาครับมาคั่วหนูครับพี่น้องคั่วเครื่อง หอมๆซะก่อนครับ หอมแล้ว ของแท้ครับใส่ดีพกครับ นี่ครับใส่ดีพก ผมลำบากผมหูรักแก่ๆเรา สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู้ขู่สู้คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซย Channel ครับผมมาครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเชนได้คั่วหนูนะครับพี่น้องมา เนี่ยครับ คั่วหนูขมอ่ำหล่ำ แซ่บๆนำกันครับพี่น้อง หนูติดบ่วงครับ <laughs> พอดีมันอัน ไปหากัดเข่านำคันแทนาครับ เถ่าพ่อเพิ่นใส่มานะครับพี่น้อง คั่วหนูใส่ดีพกครับบ่มีผักดังขมครับพี่น้อง เกือบเริ่มอีกแล้ว จวดซะก่อนครับ บักสองเศร้าเอ็มเปิดฝา <laughs> นี่ครับ ตับหนู ขมอ่ำหล่ำ แซ่บครับ บ่ได้กินดนนะครับ ผัดเครื่องหอมๆซะก่อนครับพี่น้อง จั่งเอาหนูลง ลูกแข็ง ฟังเสียงยำดูก <laughs> ใส่ใบกะเพรานำครับพี่น้อง ใส่ผักบัว ใส่ใบกะเพราหอมๆ ฝนตกรินเด้ครับเนี่ย นั่งกินตากฝน <laughs> มันตกบ่แฮง ได้ตั้งโต๊ะแล้วก็เลยเอาเลย คั่วนัวๆใส่น้ำปลาร้า ตำเครื่องใส่อันหลายๆจักหน่อยครับ เว้ยคัก เว้าพื้นคั่วหนูเนี่ย ไปยิงกันกับหมู่กับพวกกลางคืนเนี่ยครับพี่น้อง ไปหลายๆคนเนาะ กลับมาเดิกๆบัด ช่วง 6 ทุ่มตี 1 พอดีหิวข้าว เฮ็ดกินเลยครับพี่น้อง คั่วช่วงเดิกๆนี่โอ้ยแฮงคัก คนหลายๆจักหน่อยบัด ดูกแข็ง โอ้ย คักอีหลีครับ แซ่บคักอีหลี <laughs> ใส่ดีพก บ่ต่างจากอันผักดังขมครับพี่น้อง โอ้ย ขม ขมจนหูรั่นแก๊ะๆคือเก่าครับ เอา แซ่บคักคือเก่าครับพี่น้อง แซ่บคักอีหลีครับ ปีนี้เฮาก็ได้กินนี่แหละครับ ถ้าเป็นช่วงอันเกี่ยวข้าวแล้วเนาะครับ ช่วงอันหนูก็จะมัน ช่วงนี้ก็ ตัวนี้ก็มันดีอยู่ครับพี่น้อง แซ่บอยู่ เอา พี่น้องเพิ่นว่าอัน บ่าวเชน จัดให้จักสองเบรกแน่ว่าซั่น เอ็มเปิดฝา เบรกสองเอาน้อยๆก็พอครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานครับ วันหยุดนะครับ เอาได้อยู่ครับ <laughs> คันมื้อเฮ็ดงานได้เทื่อละเบรกครับพี่น้อง บ่ซั่นเดี๋ยวมันจะเฮ็ดงานบ่ได้ ขาสิฟันกัน <laughs> โอ้ย ดึกลงเนี่ย กินหยังกะแซ่บ เอาเบรกสุดท้ายครับ ก่อนสิจากลาพี่น้องไปในคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง จวดๆ <laughs> กินข้าวอิ่มๆแล้วบ่ท่าปานใดครับ สวัสดีครับ